สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ กลับมาแล้วค่ะกับ Muze Webinar ครั้งที่ สอง นะคะ ซึ่งในวันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ Token in a Nutshell ค่ะ โดยมีspeaker สุดเท่อย่างพี่พีทกิติพัฒน์ CTO แห่ง Muze Innovation นะคะ ที่ในวันนี้จะมาแชร์ความรู้เรื่องการใช้ Token ในประเด็นต่างๆ ให้พวกเรากันด้วยนะคะ และในวันนี้ค่ะอยู่กับทราย ภัทรลดา จงสุขกลางค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในครั้งนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยทรายขออนุญาตแนะนำบริษัท Muze Innovation ของเราให้ทุกท่านได้รู้จักกันนิดหน่อยนะคะ โดย Muze Innovation ของเรานั้นนะคะ เป็นบริษัท Tech Partner ที่จะเข้าไปช่วยพัฒนา Digital Solution แบบ Tailor-Made นะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์เป้าหมายของกลุ่มบริษัท Partner ตั้งแต่การวางแผนกลยุทธ์พัฒนา Product ดูแลจนกระทั่งหลังจบโปรเจกต์กันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีที่พร้อมจะนำความรู้และประสบการณ์ของเรา เข้าไปช่วยในภาคธุรกิจเสมือนเป็นเพื่อนคู่คิดคนหนึ่ง ที่พร้อมจะวางแผนและลงมือทำร่วมกันจนสำเร็จเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ webinar ของเรานะคะ ก่อนนี้ Muze เราเคยจัด webinar มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เราจัดภายใต้หัวข้อ Developer ทำงานกับ เอ ไอ อย่างไรไม่ให้โดน disrupt นะคะ ในครั้งนี้นะคะ webinar ของเราจะมาในแนวของ knowledge sharing นะคะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะมากันในหัวข้อ Token in a Nutshell ค่ะ โดยมีหัวเรือใหญ่อย่างพี่พีทกิตพัฒน์นะคะศรีหล่มสัก CTO แห่ง Muze Innovation นะคะ ที่จะพาทุกท่านไปปูความรู้เรื่องการใช้ Token เพื่อให้เหล่า Developer ได้พัฒนาทักษะการใช้งาน Token อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้หลังจบ session ดังกล่าวแล้วนะคะ ก็จะมีคำถามต่างๆนะคะ ที่ทุกท่านได้เตรียมมาแล้วก็สามารถมีกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ร่วมกันได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถามตอบหรือว่าร่วมมาแชร์ประสบการณ์การใช้ Token ต่างๆ กันด้วยนะคะ ในส่วนของท้าย session นะคะ และถ้าพร้อมแล้ว เราเรียนเชิญทุกท่านไปพบกับ Muze Webinar Token in a Nutshell โดยพี่พีทกิตพัฒน์กันได้เลยค่ะ
อ่าครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน webinar นะครับครั้งที่สอง Token in a Nutshell นะครับโดยผมเองเนาะเดี๋ยวแนะนำตัวกันนิดนึงพี่ชื่อพีทกิติพัฒน์นะครับเป็น CTO อยู่ที่ Muze Innovation นะครับวันนี้มามาเล่าเรื่อง Token in a Nutshell เนี่ยในฐานะ Developer คนหนึ่งจากประสบการณ์เนาะคือตัวตัวพี่เองไม่ได้เป็น Expert ด้านด้าน Security หรือว่าหรือว่าหรือว่าเป็นแฮกเกอร์ใดๆนะครับเพราะแต่ว่าด้วยด้วยประสบการณ์ที่เคยทำงานมาจากหลายๆแอปโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่เคยผ่านมาก็จะ พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็มากลั่นกรองแล้วก็เล่าให้ฟังเนาะว่าเอ่อ part เล็กๆที่เรารู้จักกันเรื่อง Token เนี่ยหน้าตาจริงๆ detail มันเป็นยังไงเวลาเราลงลึกไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะนะครับ โอเคทีนี้ เรามาเริ่มกันเลยเอ่อ goal ของวันนี้เราจะพยายาม address อยู่ทั้งหมดประมาณ สี่ห้า เรื่องนะครับอย่างแรกคือเราพี่พี่อยากให้เรา เข้าใจเรื่อง access กับ identity ว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็คำว่า stateful กับ stateless ของเรื่อง Token มันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ณปัจจุบัน current tool ที่เรามีอยู่มันหน้าตาประมาณไหนบ้าง แล้วก็เราสามารถนำมันไปใช้ยังไงได้บ้างเนาะสุดท้ายจะจะ deep dive ลงไปในมุมของ stateless token ที่ค่อนข้างใช้กันเยอะมาก ๆ ในปัจจุบันว่ามันมีข้อดียังไงข้อเสียยังไง แล้วก็มีอะไรที่มันแบบเราควรจะต้องรู้จักทำความรู้จักกับมันไว้ก่อนในในอนาคตอันใกล้ที่มันก็น่าน่าจะกำลังมาอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวจะเริ่มเลยเนาะ agenda วันนี้ก็จะคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรา intro กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดถึง classification แล้วก็วิธีการใช้งาน แล้วก็ deep dive แล้วก็เดี๋ยวเราจบกันด้วย คิว แอนด์ เอ โอเค อย่างแรกเลยครับคำว่า token token คืออะไร ถ้าเราเรา search คำว่า token จริงๆใน Google เนี่ย อันนี้คือคำแปลที่แบบ digital คำแปลจากจาก dictionary เลยคือ a thing serving as a visible or tangible representation of a fact นะครับ จริงๆคำที่อยากให้เน้นเนี่ยมันคือคำว่า a fact เนาะจริงๆ มันไม่ใช่แค่ fact หรอก มันอาจจะเป็น state ก็ได้ state ของของ application piece of information ที่มันอยู่ลอยๆออกมา หรือจะเป็น identity ก็ได้ หรือจะเป็น access right ก็ได้ ทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้เนี่ย จริงๆ มันเป็นแค่ข้อมูลชุดหนึ่งที่ถูกอัดบีบอัดเก็บไว้ใน Token เนาะ เพราะฉะนั้น Token ตัวนี้มันใช้เป็นเหมือนตัวแทนของบางอย่าง ซึ่งไอ้ของบางอย่างนี้ represent ได้หลายอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตัวคอนเซ็ปต์ของ Token มันเป็นแค่กล่องดำๆที่ที่เรามา represent ของพวกนี้กัน อ่ะทีนี้ถ้าอย่างนั้นเราเราถ้าเราจะรู้ทำความรู้จักของเอ่อกับ Token เนี่ยมันมันมีประเภทอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราจะมองมุม classification ของ Token เนี่ยจริงๆ เราต้องมองมันทั้งหมด สอง มุมเนาะมุมที่ หนึ่ง คือ responsibility นะครับคือความสัมพันธ์หรือว่าฟังก์ชันของมันว่ามันเอาไว้ทำอะไร แล้วก็ by nature อีกแบบหนึ่งคือ format ของมันหรือว่ารูปร่างของมันรูปลักษณ์ของมันว่าในในการใช้งานมันเป็นประมาณไหน หรือว่า behavior ของของของตัว Token เองมันมันเป็นประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันทีละข้อเนาะอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัว by responsibility เนี่ยหน้าตามันจะเป็นประมาณว่าอันนี้เราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว มันจะมีคำว่า access token refresh token และ ไอ ดี token แต่จริงๆ มันไม่สุดแค่ สาม อันนี้เนาะ จริงๆ มันมี D depop token มี Token ประเภทอื่นอีกมากมายเลย ที่มันก็ยังเป็นคำว่า Token อยู่ คือ Token มันเซิร์ฟได้หลาย responsibility มากๆ แต่วันนี้เราจะหยิบกันมาในในมุมของ authorization ที่เรารู้จักกันดี ก็จะมีอยู่ สาม ตัวนี้ เรียกว่าใครทำแอปก็ต้องรู้จักชื่อ สาม ชื่อนี้แน่ๆเนาะ แต่ก่อนที่เราจะลง detail ได้นะครับ ว่าไอตัว สาม อันนี้ access token ไอ ดี token refresh token มันคืออะไร เราต้องทำความรู้จักกับคอนเซ็ปต์ที่ หนึ่ง ก่อนคอนเซ็ปต์ตัวนี้สำคัญมากคือคำว่า auth เนาะคำว่า auth เนี่ยที่เรามีครับจริงๆ บนโลกเราแบ่งคำว่า auth เป็นมันมันมันมาจาก สองคำคือ authentication และ authorization ซึ่ง สองคำนี้มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ยืนอยู่แยกกัน แต่มันบางทีมันฟังดูแล้วมันก็จะเหมือนแบบเอ้ยมันคือเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะ แต่จริงๆมันไม่ใช่เนาะ authentication เนี่ยมันคือการบอกว่า authentically แล้วคุณเป็นใคร authentic คือแบบเฮ้ยคนนี้จริงๆอ่ะอันนี้คือ authentic คือ auth ตัวที่หนึ่งอีก auth หนึ่งก็ authorization หรือว่าการอนุญาตให้ทำอะไรบางอย่าง โดยที่ไม่ต้องสนนะว่ามันเป็นใครเข้ามา แต่ว่าส่วนมากที่เราจะมองว่ามันมันคือเรื่องเดียวกัน เพราะว่าปกติแล้วไอ้ความสามารถที่จะทำ A และ B และ C ได้มันถูกผูกไว้กับคน แต่ในในในมุมมองของคนที่เขา define กรอบของคำว่า auth เนี่ยออกมาเขาเขามองว่าจริงๆมันเป็นคนละเรื่องกัน เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นคนก็ได้ที่ถูก authorize ทำให้ทำบางอย่าง เช่นเอ่อมันเป็นแอปพลิเคชันได้ไหมมันเป็นอาจไม่ใช่แอปมือถือเนาะมันจะเป็นแอปพลิเคชันที่แบบ Service Application หรือว่ามันจะเป็น device บางอย่างที่สามารถ take action บางอย่างในฐานะของเราได้อะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยดึงคอนเซ็ปต์ของคำว่า auth แยกออกมาเป็น สองคำให้มันชัดเจน key สำคัญของหน้านี้คือ authentication กับ authorization เป็นคนละเรื่องกันที่มันแทบจะ work กันคนละคอนเซ็ปต์นะครับอ่ะทีนี้เราก็กลับมาดูคำว่า access token แล้วคำว่า access token คืออะไร access token อ่ะมันคือ proof of authorization of the bearer หมายถึงว่าใครก็ตามที่ถือ access token นี้จะสามารถ authorize ทำอะไรบางอย่างได้เนาะไอ้คำว่าทำอะไรบางอย่างเนี่ยถ้าดูหนังจีนกำลังภายในสมัยก่อนก็คืออารมณ์คนถือราชโองการมาแล้วมาถึงก็กางก็ราชโองการแล้วก็บอกเลยบอกว่าฉันจะทำอย่างง้นอย่างนี้อย่างเงี้ยไอ้เกียแบบเนี้ยมันคือ access token เลยหน้าตาเป็นประมาณนั้นนะครับ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเหมือน to access อะ to ที่จะทำ access อะไรสักอย่างหนึ่งในมุมกลับในมุมกลับอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็คือจะจะเป็นอีกฟากหนึ่งแล้วคือฟาก ไอ ดี token นะครับ ไอ ดี token จริง ๆ แล้วอ่ะถ้าถ้าเป็นตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีอ่ะจริงๆ ไอ ดี token มันยังไม่มา มันมันมาแค่ access token ก่อน ซึ่ง ไอ ดี token มันถูกปูขึ้นมาจาก framework ที่ชื่อว่า OpenID Framework แต่ว่าก่อนที่จะเป็น OpenID Framework จะมี framework ตัวหนึ่งที่ชื่อ OAuth มาก่อนไอ้ framework OAuth ตัวนี้เกิดมาเพื่อทำเรื่อง access token โดยเฉพาะเพื่อกรอบความคิดว่าถ้าเราอยากจะทำการ delegate สิทธิ์บางอย่างให้อีก entity หนึ่งสามารถทำงานบางอย่างได้เนี่ยขั้นตอนมันควรจะมีอะไรบ้างที่จะทำให้มัน secure แล้วแต่ละคนแต่ละปาร์ตี้ที่สามารถเอา framework เนี้ยมาประกอบร่างกันได้ มันจะได้ทำงานอย่าง secure มากขึ้น อันนี้ชื่อเรียกของมันจริงๆ มันคือ OAuth นะครับ OAuth Open Auth Framework แต่ว่าไอ้คำว่า Auth ของมันอ่ะมันจะมีเวอร์ชันหนึ่งและเวอร์ชันสองณปัจจุบันไม่มีใครทำเวอร์ชันหนึ่งแล้ว เพราะเวอร์ชันหนึ่ง standard มันจะยังไม่ได้ดีมาก เวอร์ชันสองเขาก็ทำมา replace ตรงนี้ เดี๋ยวนี้มันแทบจะไม่มีใครทำเวอร์ชันหนึ่งแล้ว มี support แค่เวอร์ชันสองอ่ะทีนี้ไล่มาซะยาว OpenID Framework ตัวนี้จริงๆ มันเป็นส่วนต่อขยายจาก OAuth เพราะ OAuth เกิดมาเพื่อ Access Token แล้ว OpenID อ่ะเกิดมาแล้วพร้อมกับบอกว่าเนี่ยคือวิธีการ represent ข้อมูล identity ที่ถูกต้องควรจะเป็นท่านี้นะ มันเป็น extension ของ OAuth Framework เรียกว่า OpenID Framework แล้ว output ของมันก็คือ ไอ ดี token ตัวนี้แหละ ทีนี้ไอ้ ไอ ดี token ตัวนี้ถ้าแปลแบบตรงๆ บ้านๆเลยก็คือ the proof of authentication เมื่อกี้ authorization นะ อันนี้คือ proof of authentication of the bearer คือใครก็ตามที่ถืออันนี้มันคือคนนี้ ถ้าเทียบกับโลกปัจจุบันก็คือบัตรประชาชนเนี่ยแหละครับ คือเราเอาบัตรประชาชนขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเออบัตรเนี้ยคือคนนี้นะ เพื่อบอกว่าคนนี้ authentic จริง ๆ แต่แน่นอนครับ ถ้าเราเอาบัตรประชาชนบอกว่าใครก็ตามที่ถือบัตรเนี้ยมันจะเป็นคนนี้ไปเลยอ่ะในในโลกของความเป็นจริงมันก็คงใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆไอ้ไอ้คอนเซ็ปต์เนี้ยมันก็เลยสามารถพูฟได้ด้วยเรียกว่า encryption หรือว่าพวก part ที่มันเป็นคริปโต ไม่ไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีนะ เป็นแบบคริปโตพวก calculation อะไรเงี้ยครับ ที่ในโลกของดิจิตอลมันสามารถทำ enable แบบนั้นได้ค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้น ไอ ดี token มันก็เลยเหมือนมี powerful มากกว่าในโลกของดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันในสไลด์ถัดๆไปนะครับ อ่ะทีนี้กลับมาเทียบกันนิดนึง เมื่อกี้เราบอกว่า authentication แปลว่า authentication ปกติแล้วคนที่ให้ authentication อ่ะจะเรียกว่า identity provider หรืออันนี้คือขา server แล้วเนาะ แล้วก็ authorization คนที่ให้ access token จะเรียกว่า auth server ซึ่งหลาย ๆ ครั้งอ่ะไอ้สองเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มันแทบจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกันเลย เช่น Azure เอ ดี เช่น Google Firebase อะไรเงี้ยครับ ก็ทั้ง Firebase แล้วก็เป็นทั้ง Identity Provider แล้วก็เป็น Auth Server ในตัว แต่ว่า Output มันจะค่อนข้างชัดเจนครับ คือ Identity Provider จะเป็นคนให้ ไอ ดี Token และ Auth Server จะให้เป็นคนให้ Access Token ที่สำคัญคือ ไอ ดี Token ถือ Identity นะ แล้วก็ Access Token จะถือ Scope ทีนี้เราอาจจะงงคำว่า scope ตรงนี้หนึ่งว่าไอ้คำว่า scope นี่มันคืออะไรวะ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปตอนแรก ๆ สมัยก่อนที่ Facebook มีเล่นเกมกันแบบเกมใน Facebook มันบูมอะเราจะกดเล่นเกมใน Facebook ใช่ไหมเสร็จแล้ว Facebook มันก็จะขึ้นมาถามบอกว่าเฮ้ยเราจะขออนุญาตให้คุณ access เรื่องนี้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 นะไอ้สิ่งที่มันเป็นตีตีกรอบว่า access เรื่องไหนได้บ้างไอ้ตรงนี้แหละมันคือ scope เพราะฉะนั้นเวลาเราขอ access token อะ access token จะเป็นคนถือ scope ไปด้วย เพื่อบอกว่า authorization ครั้งนี้อนุญาตให้ถึง scope ไหน เพราะฉะนั้น key สำคัญมาก ๆ ของ access token คือ scope การที่เราหยิบ access token ไป แต่ไม่ได้เอา scope ไปใช้ อันนั้นก็คือไม่ได้ใช้ถูกหลักกับมันสักเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเห็นภาพมากขึ้นตอนที่มันเห็นในหน้า usage นะครับ อ่าสุดท้ายอันนี้ก็จะง่ายแล้ว refresh token เนี่ย refresh token เกิดมาเพื่อยืดอายุการใช้งานของ access token และ ไอ ดี token แต่จริงๆ access token และ ไอ ดี token มันมีปัญหาอยู่ว่าปกติแล้วข้อมูลถ้าอย่างทุกคนน่าจะรู้จัก เจ ดับเบิลยู ที access token สมมุติว่าเป็น เจ ดับเบิลยู ที ไอ ดี token เป็น เจ ดับเบิลยู ที เนี่ยข้อมูลไอ้ token ตัวนี้มันออกมาแล้วอะแต่ว่าข้อมูลข้างหลังบ้านมันเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปบอกว่าเฮ้ย access token ที่คุณถืออยู่อะมันผิดแล้วนะอะไรเงี้ยมันไม่สามารถ revoke ได้ไม่สามารถ modify ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องให้ access token และ ไอ ดี token อะอายุมันสั้นๆ แล้วใช้วิธี refresh token เอาแทนซะเหมือนอารมณ์ประมาณเราซอย access token ออกมาเป็นหลายๆก้อน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหมดอายุก็ไปขอใหม่คุณจะได้ data set ใหม่ออกมา นี้เป็นเหตุผลที่ access token อายุมันสั้นมากๆโอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาใน usage เราจะได้เห็นภาพรวมมากขึ้น แต่ก่อนที่จะไปถึง usage เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งคือ by nature หรือว่า by format ของมัน ในในโลกของโทเค็นจริงๆ เรามีอยู่เรามีอยู่แค่สองสองอันใหญ่ๆ นี่แหละ มันคือ opaque token opaque หรือว่า stateful token นะครับ แล้วก็ stateless token อ่ะทีนี้มาดูกัน opaque token คืออะไร อ่ะรูปนี้ครับ มันคือบัตรที่เอาไว้เข้าตึก สมมุติว่าเรามีไอตัวเครื่องสแกนบัตรปุ๊บเราก็บัตรไปแตะปุ๊บหรือว่าเราเราเดินเราเราจะเดินเข้าตึกสักตึกหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องแลกบัตรก่อนอะไรเงี้ยตอนที่ไปแลกบัตรอ่ะบัตรที่ได้มาสมมติว่าหน้าตาแบบดำๆอย่างนี้เลย ก็คือบัตรเนี้ยเราไม่รู้เลยนะว่าข้างในมันมีอะไร เรารู้แค่ว่าที่บัตรเนี้ยแตะแล้วมันสามารถเข้าตึกได้คำว่า detail ข้างในหรือว่า state ข้างในของโทเค็นตัวเนี้ยมันถูกเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรตัวนี้ไม่รู้หรอกว่าบัตรนี้คืออะไรรู้แค่ว่าแตะแล้วเดี๋ยว service อ่ะมันจะวิ่งเข้าไปถามเองว่าไอตัว state ตัวนี้ไอตัวบัตรตัวนี้ state มันคืออะไรนะเราก็ค่อยมา validate ว่าโอเคอนุญาตให้เข้าตึกได้นะครับเพราะฉะนั้น state ในกรณีนี้ state มันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ state มันอยู่ที่อีกปาร์ตี้หนึ่ง อย่างเงี้ยจะเรียกว่า opaque token คือ stateful คือเซิร์ฟเวอร์ต้องถือ state ของบัตรไปด้วยนะครับ ในมุมกลับถ้าเป็นแบบนี้บัตร เอฟ บี ไอ ขึ้นมา แล้วมีลายเซ็น signature อยู่ข้างล่างดึกๆๆมาอย่างเงี้ย ข้อมูลนะข้อมูลของ state อ่ะมันแปะไปแล้วในบัตรในบัตรเนี้ยมันมี state info อยู่ก็คือชื่อ special agent James Page เนี่ยคือคือ state information ที่มัน ship ไปด้วยนะครับถามว่าบัตรนี้หลักการทำงานมันเป็นยังไงหลักการทำงานของมันง่ายๆคือข้อมูลของบัตรมันถือ state ให้อยู่แล้วเสร็จแล้วโดยปกติแล้วใครมันจะไปเชื่ออันนี้เนาะเพราะฉะนั้นในโลกของความเป็นจริงเราเราไม่มีคณิตศาสตร์ที่เราจะสามารถมา validate ได้ว่าไอ้ signature นี้มันของจริงไม่ของจริงหรือถ้าเป็นประเทศไทยก็ดูลายน้ำหรือไม่ก็ดูลายเซ็นของของคนที่ออกบัตรอะไรเงี้ยมันก็สิ่งนั่นคือสิ่งที่โลกแห่งความเป็นจริงสามารถทำได้มันก็คือออก signature จาก director ออกมาให้เห็นว่าแบบอ่ะเนี่ยคนเนี้ยคือ Robert Lawrence เนี่ยเป็นคน bet ว่าไอ้บัตรเนี้ยมันเป็นบัตรจริงหน้าอะไรเงี้ยก็อันอันนี้คือจะจะเรียกว่า stateless token ก็ก็ไม่ผิดอันนี้คือ stateless token นะครับทีนี้ ถ้าเราเอาสองสองเรื่องนี้มา compare กันเราจะเห็นว่าเอ่อเรามี opaque ที่เป็น stateful ที่ที่เป็นแบบมันต้องใช้เซิร์ฟเวอร์แต่ stateless อ่ะมันคือมันไม่ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์เพราะว่าข้อมูลมัน ship ไปกับบัตรข้อมูลมัน ship ไปกับโทเค็นเนาะข้อดีข้อเสียมันมันย่อมมีครับอย่าง security ในมุม security เนี่ย stateful ย่อม secure กว่าเพราะว่าตัวข้อมูลของข้อมูลไอตัวข้อมูลของ detail อ่ะถูกซ่อนไว้บนเซิร์ฟเวอร์ถ้าเราอยากรู้ก็ต้องไปหาสักคนหนึ่งเพื่อมาแกะข้อมูลออกมาในขณะที่ stateless อ่ะ by design คือปล่อยออกมาเลยข้อมูลอ่ะต้องปล่อยออกมาอยู่แล้วว่าให้ให้คุณสามารถอ่านได้ง่ายเพราะ philosophy ของ stateful stateless มันคนละแบบกัน stateful คือต้องการให้มัน secure ในขณะที่เราเราก็ต้องการมี control เยอะๆในขณะที่ stateless อ่ะต้องการให้มัน scale ได้เยอะๆทีนี้ในในมุมกลับก็คือตัว payload size ของ stateful ก็จะเล็กมากเพราะว่ามันมันมันต้องการแค่ key เพื่อ identify ว่ามันคือ record ไหนในเซิร์ฟเวอร์นะ แต่ในมุมกลับของ stateless ก็คือ payload ก็จะใหญ่เริ่มเทิมเลยเพราะว่าต้องถือข้อมูลไปด้วย แล้วในมุมของ stateful เวลาเราจะ modify หรือว่าเราอยาก revoke ตัว token อ่ะมันทำได้เมื่อไหร่ก็ได้เพราะ state อยู่ในมือของเรา state อยู่ใน control ของฝั่งเซิร์ฟเวอร์เรามี control เยอะกว่าเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ในทางกลับกันของ stateless ก็จะแบบมุมเดียวมุมเดียวกับ refresh token ก็คือรอให้ถึงจังหวะ refresh แล้วก็ไป refresh สักทีหนึ่งก็จะจบไปนะครับ อีกขาหนึ่งคือขา validation เวลาที่เราอยาก validate ตัว stateful เราต้องใช้ service เราต้องใช้ database เราต้องใช้ เอ พี ไอ call หรือเราต้องเราต้องเรียก something เข้าไปอะไรเงี้ยในขณะที่ฝั่ง stateless อะเราใช้ signature เราเราใช้ เราใช้จริงๆต้องบอกว่ามันใช้ MAC ในในการคำนวณ signature ออกมา แล้วเราก็เอา MAC ตรงนี้ไป compare กันนะครับพอเรา compare ค่ากันได้ปุ๊บเราก็จะบอกได้แล้วอ๋อเนี่ย validate แล้วนี่มัน success แล้วแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลืองเซิร์ฟเวอร์ใดๆก็ตาม ไม่ไม่จำเป็นต้องเปลืองเซิร์ฟเวอร์ฝั่งคนที่ออก Token ให้ ว่า Token นี้ยัง valid อยู่หรือไม่ valid นะอะไรเงี้ยฝั่ง stateless ก็จะสามารถอนุญาตให้ฝั่งคนที่เป็นคน consume ตัว Token เนี่ยสามารถเอาไป validate เองได้ง่ายๆเลย แค่เอา public key ไปเช็คก็ได้แล้วอะไรเงี้ยทีนี้ข้อเสียที่มันสำคัญที่สุดของ stateful token คือมัน scale ได้ยากมาก เพราะว่าทุกครั้งที่ scale แปลว่าเซิร์ฟเวอร์เราต้องใหญ่ขึ้นไปด้วย ในขณะที่ stateless อะเราแค่หาทาง distribute public key ซึ่ง public key ปกติเป็น static file เราไปวางที่ไหนก็ได้ แค่นั้นก็จบแล้ว เราสามารถนำ key นี้ไปใช้ที่ไหนก็ได้ ก็แปลว่าแค่นี้ solution เราก็ scale scalable ได้แล้ว มันก็จะเป็น solution ที่เวลาเราหยิบไปแล้วมันก็มันมันก็ได้ scaling เนี่ยเรื่องเรื่องของเรื่องนะครับ อ่ะทีนี้ key takeaway ของของของสองคอนเซปต์นี้ครับ โลกนี้มันไม่ใช่ binary นะคือเราไม่จำเป็นต้องใช้ stateful เสมอ เราไม่จำเป็นต้องใช้ stateless เสมอ จริงๆคอนเซปต์เขาว่า stateful stateless มัน depend on perspective เหมือนกัน อย่างเช่นสมมุติว่าเราทำระบบภายในของเราเอง ไอ้ Token ที่เราออกไปให้คนอื่นเขาใช้อะแต่ว่าเราสามารถบอกว่าไอ้ Token ที่เราออกไปให้คุณอะจริงๆมันเป็น opaque นะแต่ว่าตอนที่เราดึงกลับมาแล้วเราใช้อะข้างในจริงๆมันอาจจะเป็น stateless ก็ได้ คือเราอาจจะยัดค่าในในมุมของ format ของเราเอง แล้วตอนที่เราดึงดึงโค้ดกลับมาแทนที่เราจะต้องไป lookup ใน database เราไม่ต้อง เราก็แค่ decrypt ออกมาแล้วเราก็เชื่อ info information ข้างในของเราได้เลย เพราะฉะนั้น key takeaway ที่สำคัญคือ concept มันไม่ได้ static เราสามารถมา reapply ในมุมอื่น ๆ ได้นะครับ อันนี้อันนี้จริง ๆ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่สำคัญมาก ๆสำหรับเป็นโปรแกรมเมอร์ in general คือทุกครั้งที่เราไปเจอคอนเซ็ปต์ใด ๆ ก็ตาม ที่ Muse เราจะพยายามให้มองว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่สามารถ reusable ได้ หรือว่าเราสามารถมองได้ว่าเฮ้ยมันมีมุมอื่นที่สามารถเราเอาตัวนี้ไป apply ได้ไหมเราเราพยายามมองหาข้อดีมันแล้วเราก็เอามันไป reapply นะครับโอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสองสองไอ้เรื่องไอ้เรื่อง combination สองเมื่อกี้มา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 สมาร์ทรวมกันเนาะมันจะมีปัญหาอันหนึงก่อนที่เวลาเราอีตอนเราไปใช้จริงอ่ะมันจะมีประเด็นที่คนชอบใช้ผิดเยอะๆอย่างที่หนึ่งคือเราชอบเอา access token ไป decode เพื่อหาเคลม เรารู้ว่า access token เป็น เจ ดับเบิลยู ที แต่ access token ที่เป็น เจ ดับเบิลยู ที อ่ะปกติแล้ว default standard ของ เจ ดับเบิลยู ที จะมี default claim ที่ชื่อว่า sub sub ย่อมาจาก subject ไอตัว subject ตัวเนี้ยส่วนมากจะเป็น user ไอ ดี เพราะฉะนั้นพอเราเห็นบอกเฮ้ยได้ access token มาไอ้ตรงนี้มันเป็นเคลมนี่หว่า ตรงนี้เราดึง เจ ดับเบิลยู ที ออกมาได้ เราเราสามารถดึง user มาได้ เราสามารถดึงอีเมลมาได้ ดึงเลย ดึงเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปใช้เลย แต่ เราลืมไปว่าไอ้อันนี้คือ access token access token by contract by design มันคือ opaque นะครับ มันไม่ใช่ เจ ดับเบิลยู ที มันไม่ใช่ stateless เพราะฉะนั้นถ้าตัว access token เป็น opaque มันเป็นความผิดพลาดถ้าเราจะไปแกะข้อมูลนั้นออกมาใช้ ที่เล่าอย่างนี้เพราะว่ายกตัวอย่างเช่น Azure เอ ดี เวลาเราสร้างแอปพลิเคชันบน Azure เอ ดี เราสามารถ define type ของแอปพลิเคชันได้ประมาณ สี่ type ซึ่งแต่ละแต่ละ type อะมันจะให้ Token คนละ format กัน ส่วนถ้าจำไม่ผิด สาม type อะให้ให้เป็น เจ ดับเบิลยู ที แต่บาง type อะมันจะให้เป็น opaque ยาวๆ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ลิอาจไปแกะ access token เพื่อจะหยิบ sub แล้วเอา sub ไป identify ต่อเนี่ยต้องบอกว่ามันผิดเลยนะครับ จริง ๆ แล้วสิ่งที่เราควรจะหยิบไปใช้ ถ้าเรามองแค่ identity เราควรจะหยิบตาม type ที่มันถูกต้องคือ ไอ ดี token เอาไปใช้ที่ access token มัน define ตัวเองให้ให้เป็น opaque เพราะว่ามันมันเรียกว่ามันเป็น private ของฝั่งคนที่ออก token ของของฝั่ง resource server ของฝั่ง auth server ว่า เอ้ย อันเนี้ยไหนไหน resource server คนที่จะต้องหยิบ key นี้ไปตีความ เขาต้องรู้จัก scope เราอยู่แล้ว แปลว่ามันไม่ได้เปิดมาเพื่อให้คนอื่นหยิบไปใช้ มันเปิดมาเพื่อให้ตัวตัวเองเนี่ยแหละไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็น contract ที่ไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อให้คุณเอาเอาไป validate นะโอเค pitfall ที่สองนะครับ คือการเอา ไอ ดี พี Access Token ไปใช้ในแอป ไปใช้ในฐานะ App Access Token เลย คือมันจะมีดีไซน์ประมาณนี้ คือเราเรียก auth server มาเราได้ access token เราเรียก ไอ ดี พี identity provider มาเราได้ ไอ ดี token เนาะ แต่ว่าตอนที่เราได้ไอ้ client app เราได้ไปแล้ว เราจะหยิบไอ้เส้น access token อะ access เส้นสีแดงเนี่ยไปไปเรียก app service เราแล้ว app service เราก็เอา access token ตัวนี้ไป validate ต่อ เมื่อกี้เมื่อกี้คือเรื่องถอดเคลมเนาะ แต่อันนี้คือเอา access token ของ ไอ ดี พี ไปใช้ ซึ่งอันเนี้ยเขาไม่ได้ดีไซน์มาให้ใช้อย่างนี้ สิ่งที่เขาดีไซน์มาให้ใช้มันคือภาพนี้ครับ คือ access token ที่ได้จาก ไอ ดี พี เก็บไว้เพื่อใช้กับ ไอ ดี พี เมื่อไม่ได้ให้เราเอาตัวนี้ไปส่งต่อให้ app service ของเรา ถามว่าเอาไปส่งต่อได้ไหม ส่งต่อได้ ถ้าเกิดว่า app service เราจะเอาตัวนี้ไปเรียก ไอ ดี พี service บางอย่างต่อ เช่น ถ้าเป็น Azure เราบอกว่า เอ้ย เราได้โทเค็นตรงนี้ไปแล้ว เราจะไปขอออกเป็น flow ที่เรียกว่า on behalf of ของของ Azure เอ ดี อะไรเงี้ย อันนี้ได้ไม่ผิดอะไร ส่งส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ก็หยิบตัวนี้ไปใช้ต่อ แต่ว่าไม่ไม่ใช่หน้าที่ที่จะหยิบ access token ตัวนี้ไป validate ว่า เฮ้ย คุณเป็นใครวะ คนนี้ role อะไรอะไรเงี้ยไม่มันไม่ใช่หน้าที่ของ access token อันนั้นเป็นหน้าที่ของ ไอ ดี token นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าดูตามภาพนี้จะเห็นเอ่อในเส้น client app ไปถึง app service อ่ะมันจะเป็นเส้นสีส้มๆ เส้นนั้นอ่ะคือการส่ง identity info ไปบอก app service แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ app service ที่จะต้องเอา identity ตัวนี้ไปตีความต่อนะครับ ซึ่งไอ้คำว่า identity ตัวนี้ไปตีความต่อ ถ้าดูตามภาพนี้ตอนที่ client app เราได้ ไอ ดี token มาจาก ไอ ดี พี เราจะเอาตัวนี้ส่งไปที่ app service เนาะตอนที่เราเอา app service ไปใช้อ่ะมันมีอยู่ สอง วิธีที่ที่เราจะไปใช้ วิธีที่ที่แบบหล่อที่สุดเลยก็คือเอา ไอ ดี token ไปออกเป็น App Access Token ของเราเองของ App Service ของเราเอง ที่ที่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะต้องกลับไปที่ข้อดีของ Access Token คือ Access Token มี scope ใช่ไหมแปลว่าถ้าเกิดว่าเราได้ ไอ ดี token มาปุ๊บเรารู้ว่าคนนี้เป็นใคร แปลว่าเรา determine role เขาได้ เรารู้แล้วว่าเขาเป็นใคร เราสามารถ extract scope ออกมาว่าคนคนนี้สามารถทำ A และ B และ C ได้นะ แล้วก็เอาตรงนี้ยัดเข้าไปใน scope ใน Access Token ส่งไปที่ Client App Client App ก็จะใช้ตัวนี้ในการ interact ต่อ แต่ว่าใน subsequent เอ่อ เอ พี ไอ call ของเราอะเราไม่จำเป็นต้องไป look up user แล้ว เราเชื่อ access token ได้เลย เราแค่ตีความจาก access token ก็จบเลยนะครับ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่า อุ้ย จริงๆ เอา ไอ ดี token ตรงนี้ไป look up ใน database ทุกครั้งก็ได้ อันนี้ไม่ผิดนะ คือได้ทั้งคู่เลย คือคือจะไปในท่าที่แบบออก app access token เอง หรือจะใช้ ไอ ดี token ในฐานะ access token ของแอปพลิเคชันของตัวเองก็ได้ อันนี้ไม่ผิด แค่ว่าเวลาเราทำเราอาจจะต้องมาพิจารณาว่าเรามีเวลาเหลือเยอะแค่ไหน แล้วก็ข้อดีข้อเสียของการทำท่าแบบ full phase แบบที่ออก App Access Token เองกับใช้ ไอ ดี Token มันมีข้อแตกต่างอะไรกันไหมในมุมของการใช้งานที่ที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้คือ pitfall อีกอันหนึ่งซึ่งถัดมาเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าสู่เรื่องใจความสำคัญของตัว Stateless Token แล้วนะครับ โอเคนะ